โอ้โห เช้าวันศุกร์วันนี้ พามาชมสวน ใบไม้เขียวๆกันหน่อยนะนี่ฮะ โซนนี้ยังไม่มีดอกนะแต่อีกไม่นานก็คงได้เห็นดอกกันนะ นี่ฮะ เริ่มมีแย้มกันมาบ้างแล้ว ดูฮะดอกทานตะวันนะ สวัสดีครับเช้าๆก็ มาจิบกาแฟโอ้โหกับบรรยากาศแบบหนาวๆนะที่นี่แบบ หนาวมาก <laughs> สำหรับที่นี่นะที่อื่นอาจจะหนาวกว่านี้เยอะ ที่นี่สิบแปดองศาโอ้โหถือว่า ต่ำสุดนะต่ำสุดที่ เราเคยเจอกันในรอบหลายเดือน หรือเป็นปีด้วยซ้ำนะ นี่ฮะ หรือว่ารอบหลายปีด้วย เนี่ย เย็นนะ เช้านี้ก็จิบกาแฟชมสวนกันหน่อยนะพามาดูธรรมชาติสวยๆที่หลังแฟลตหกกัน นี่ฮะสวนที่แฟลตหกนะของ เทพมิตรนะเป็นคน ปลูกนะเป็นคนที่ชอบปลูกไม้ประดับ ไม้ดอกนะต่างๆเลย ก็ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันปลูกหลากหลาย ตรงนี้เป็นสวนทานตะวันนะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายของเทพมิตร ที่จะอยู่ที่นี่นะ เพราะว่า เตรียมเกษียณแล้วนะ เมื่อวานก็ ฉลองยศนาวโทไปแล้วฮะนะเนี่ยว่าที่นาวโท เนี่ยความสุขของคนที่ทำสวนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนนท์ฮะตื่นแต่เช้าไม่รู้จักเหน็บหนาวอะไรเขาหรอก <laughs> เนี่ยมารดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้ มันเป็นความสุขของเขา <laughs> เราก็มีความสุขที่ได้ชมนะ แต่ปีหน้าไม่รู้ว่าจะ มีใครมาดูแล ไม้สวยๆแบบนี้หรือเปล่านะมีใครมาปลูก ดอกไม้ให้ชมหรือเปล่า นี่ฮะ เห็นไหม ดอกไม้สวยๆ คือท่านเป็นผู้เสียสละมากๆอะ ไม่ว่าจะเป็นเสียเวลามา ปลูกต้นไม้ ยัง เสียสละ ค่าไฟอีกนะค่าไฟเดือนไม่ใช่น้อยนะที่มา ดูดเอาน้ำมาฉีดเนี่ยไม่ธรรมดานะ นะสุดยอดนะฮะนะ นี่แหละ คนเรา มีความสุขอะไรก็ทำไปเถอะ นะไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ ทำแล้วเราสบายใจทำแล้วเรามีความสุข อย่างน้อยท่านก็มีพื้นฐานของการดูแลปลูกต้นไม้แล้วก็ไป สร้างบ้านนะ ที่อยู่กับธรรมชาติสวยๆที่โคราชนู่นนะโนนไทยอ่ะ อืม อ่านี่แหละ สังคมพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้อ่านนนะ โปรดุสิตนะนั่นก็ไปดูแลต้นไม้ของเขาอะนะ ดูแลสนามกอล์ฟ เนี่ย ความสุขของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ